สวัสดีช่วงเย็นนะคะเพื่อนๆ วันนี้ช่วงเย็นๆนะคะ วันนี้เก่งก็จะแบบว่าไม่ตัดฝรั่ง แต่ว่าเก่งจะมาให้น้ำอะค่ะ น้องๆนะคะ ด้วยสายยางก็คือว่าน้องฝรั่งอะค่ะ หรือว่าน้องทุเรียนของเก่งนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ย ฝนนะทำท่าจะตกแต่ก็ไม่ยอมตกอะค่ะ แต่วันนี้เก่งก็เลยแบบว่าเห็นช่วงกลางวันแดดมันแรงเนาะ และเก่งก็ มาให้น้ำ น้อง อันนี้น้องฝรั่งต้นนี้นะคะ เรียกว่าน้องหงจ้วนสือนะคะ จะมีหงจ้วนสือแล้วก็เฟิ่นหงมี่ ซึ่งน้องอะค่ะ ออกแล้วนะ ตอนนี้เก่งก็เริ่มห่อแล้วเพื่อนๆเห็นไหมคะ ซึ่งเก่งปลูกได้สามเดือนนะ สามเดือนก็ติดลูกแล้วค่ะ แล้วก็วันนี้นะคะ เก่งก็เอ่อเห็นว่าช่วงกลางวันเงี้ย ตอนแรกก็คิดว่า เอ่อฝนจะทำท่าจะตกตั้งแต่เมื่อคืน แต่ก็ไม่ตกหรอกค่ะเพื่อนๆค่ะ ทีนี้ลักษณะการรดน้ำนะคะ เทคนิคอะค่ะ เก่งก็จะรดบริเวณรอบๆนะคะ เห็นไหมคะเพื่อนๆ เก่งก็จะไม่รดไปที่รากของเขานะ แต่เก่งจะรดบริเวณรอบๆเนี้ยค่ะ รอบนอกนี้นะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยรอบข้างนอกเนี่ยค่ะ เราก็จะรดกันบริเวณแบบนี้ เพราะว่าเราจะไม่รดเข้าไปใกล้ๆรอบต้นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นรากเน่านะคะ เพื่อนๆค่ะ อันนี้คือเทคนิคการรดน้ำ ของน้องฝรั่ง ซึ่งเก่งปลูกใหม่ ต้นนี้มีอายุได้สามเดือน เรียกว่าเฟิ่นหงมี่ เฟิ่นหงมี่นี่นะคะ ลักษณะของผลนะคะ ก็จะเป็นผล รูปทรงเป็น หยดน้ำใหญ่มาก เหมือนเขาเรียกว่าฝรั่งแตงโมนะคะ เม็ดก็จะเยอะ แต่ว่ารสชาติก็จะดีอร่อย เปลือกหนานะคะ แล้วก็เนื้อก็จะหนา ทนร้อนนะคะ ไม่เหมือนนางพญาไส้แดงหงเป่าสือ ซึ่งหงเป่าสือเนี่ยค่ะ เนื้อเขาก็ จะติดบริเวณเปลือกนอกบางมาก แล้วไส้จะเยอะ ไส้ของเขาจะเป็นเนื้อสีแดง วันนี้การที่เก่งอะค่ะ เลือกหงเป่าสือมาปลูกเนี่ย มันจะอร่อยนะคะ รสชาติจะอร่อย รสชาติจะดีในช่วงหน้าหนาว พอช่วงหน้าหนาวเนี่ยค่ะ อากาศเขาจะเย็น เพราะว่าฝรั่งไต้หวันช่วงนี้นะคะ เขาเป็นผลไม้เมืองหนาวอยู่แล้ว แล้ววันนี้ถ้าแดดนะคะ แรงนะคะ บ้านเราอะค่ะ ฤดูร้อนเนี่ย ปลูกได้ แต่ว่าสีอะจะเพี้ยน สีจะซีดนะคะ ข้างในก็จะเป็นชมพูอ่อน วันนี้การทำฝรั่งเนี่ย มันเป็นอะไรที่แบบว่าท้าทายนะคะ เพื่อนๆ เราก็สามารถเอามาประยุกต์ใช้ให้เข้ากับภูมิอากาศของบ้านเรา แต่ว่าสามารถสร้างรายได้ สร้างรายได้นะคะ ได้กำไรนะคะ เพราะว่ากินก็ กินก็คุ้มแล้ว แล้วก็เหลือเราก็แบ่งจำหน่ายนะคะ แบ่งจำหน่ายแบ่งปันให้กับเพื่อนๆที่เขาไม่มีเวลาดูแลนะคะ เพื่อนๆ วันนี้ฝรั่งที่เก่งปลูกเนี่ย สายพันธุ์เนี่ยก็จะเป็นสายพันธุ์ที่เขาเรียกว่า เฟิ่นหงมี่ออกลูกนะคะ เพื่อนๆค่ะ เห็นไหมเนี่ยค่ะ ลูกนะคะ เนี่ย ลูกออกแล้วนะ นี่คือลูกของฝรั่งเฟิ่นหงมี่ เดี๋ยวก็จะได้ชิมกันนะคะ เพื่อนๆก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไปของเก่ง เพราะว่าเก่งรวบรวมสายพันธุ์ฝรั่งไต้หวันเอาไว้ได้ห้าสายพันธุ์ ก็จะมี หงเป่าสือ หงจ้วนสือ ต้นนี้คือเฟิ่นหงมี่ แล้วก็จะมีหงซินป่าล่า แล้วก็จะมีซีกัวป่าล่า นะคะเพื่อนๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยฝรั่งที่ได้ออกมาให้เรากินกันก็จะมีหงเป่าสือกินมาได้สองปีแล้วรสชาติดี แต่ว่าไม่ทนเฉพาะช่วงฤดูร้อน สีก็จะซีด สีข้างในก็จะซีดตาม เฟิ่นหงมี่อันนี้กำลังออกนะคะ เฟิ่นหงมี่กำลังออก แล้วเพื่อนๆก็อย่าลืมว่าวันนี้ค่ะ ฝรั่งแต่ละสายพันธุ์เนี่ยค่ะ ว่าเขาจะมีรสชาติแล้วก็ลักษณะเนื้อเป็นอย่างไร เพราะว่าเก่งแนะนำได้เลยว่าถ้าเพื่อนๆนะคะ มีพื้นที่พอที่จะเหลือปลูก แล้วก็พื้นที่บริเวณรอบบ้านนะคะ เพื่อนๆปลูกไว้นะคะ อย่างน้อยอะค่ะ มันก็ทำให้เรานะคะ ได้กินผลไม้ที่ปลอดสารโดยเฉพาะเราทำอินทรีย์นะคะ แล้วถ้าออกเยอะนะคะ พอปีที่สองเนี่ยผลฝรั่งอะค่ะ เขาจะออกเยอะมาก เพราะว่าลำต้นเขาสมบูรณ์ วันนี้นะคะ ที่บ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์ของเก่ง เก่งเลี้ยงด้วยอาหารทางใบนะคะ ชื่อว่าน้ำหมักประยุกต์ น้ำหมักประยุกต์ตัวนี้ก็จะสกัดมาจากผลไม้หมัก เก่งก็จะให้อาหารทางใบทุก ยี่สิบ วัน รสชาติก็เลยจะออกมาค่อนข้างเนี่ยหวานกรอบเนื้อละมุนไม่แข็งนะคะ อันนี้ค่ะเป็นเขาเรียกว่าเป็นเทคนิคของการเลี้ยงน้องฝรั่งด้วยอาหารทางใบ เพราะเป็นเกษตรอินทรีย์วิถีคนรุ่นใหม่ เราก็จะเลี้ยงกันด้วยอาหารทางใบ ส่วนอาหารรอบโคนเนี่ยนะคะ เราก็จะมีการทำความสะอาดรอบโคน ในช่วงฤดูฝนเราก็ระวังในเรื่องของเชื้อรา เก่งที่บ้านสวนก็จะใช้ไตรโคเดอร์มา ไตรโคเดอร์มานี้นะคะ ก็จะป้องกันเชื้อรา แล้วส่วนพวกแมลงนะคะ เก่งก็จะใช้เมทาไรเซียมนะคะ ฉีดผสมไปกับน้ำหมักฉีดทุก ยี่สิบ วันนะคะ เพื่อนๆ ถ้ามีแมลงเราก็จัดการได้เลยด้วยเมทาไรเซียม เพราะฉะนั้นวันนี้ก็จะมีอยู่ สาม ตัวที่เก่งฝากเอาไว้ ก็จะมีน้ำหมักก็คืออาหารทางใบฉีดทุก ยี่สิบ วัน ไม่ไม่เปลืองนะคะ สองฝาต่อน้ำ ยี่สิบ ลิตร แล้วก็จะมีเมทาไรเซียมนะคะ ป้องกันเชื้อรา เอ้ยไม่ใช่ ไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรา เมทาไรเซียมก็ป้องกันพวกวัชพืช พวกไรแดงเพี้ยนะคะ พวกนี้ โอเค เพราะฉะนั้นมีอยู่ สาม ตัวที่เก่งฝากไว้ก็คือ น้ำหมักประยุกต์นะคะ ใช้ฉีดอาหารทางใบ เมทาไรเซียมป้องกันวัชพืชป้องกันศัตรูพืช แล้วก็จะมีเนี่ยค่ะไตรโคเดอร์มาป้องกันเชื้อรา แค่นี้เอง สาม ตัวง่ายๆ ท่องไว้ให้ดีนะคะเพื่อนๆ แล้ววันนี้ที่บ้านสวน Thanonpat เก่งมีต้นพันธุ์นะคะ ต้นพันธุ์ของฝรั่ง ห้า สายพันธุ์ด้วยกัน ถ้าเพื่อนๆสนใจก็อย่าลืมทักแชทนะคะ เก่งแบ่งปันให้ หงเป่าสือ ต้นละ หนึ่งร้อยห้าสิบ บาทนะคะเพื่อนๆ แล้วก็ยังมีหงจ้วนสือเฟิ่นหงมี่ซีกัวป่าล่า หงซินป่าล่าค่ะ เพื่อนๆสนใจก็ทักแชทมาพูดคุยกันได้นะคะ ดันใต้คอมเมนต์ค่ะ เก่งยินดีนะคะ ที่จะตอบคำถามแล้วก็แนะนำนะคะ โดยที่แบ่งปันให้กับเพื่อนๆในเรื่องของประสบการณ์การปลูกวิชาการไม่ค่อยมีหรอกค่ะ เพราะว่าเราเน้นนะคะ ในเรื่องของเอาง่ายๆ ปลูกง่ายๆนะคะ ส่วนคุณภาพอะค่ะ ค่อนข้างเน้นนะคะ เพื่อนๆค่ะ วันนี้เอาละเพื่อนๆผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe ให้เก่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับบ้านสวน Thanonpat Home Garden เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืนด้วยเนี่ยเห็นไหมเก่งก็จะรดน้ำนะคะ ให้กับน้องทุเรียน น้องทุเรียนของเก่ง นี่ต้นนี้นะคะ ก็จะเป็น อ่าเขาเรียกว่า หลงลับแลเนาะ เก่งก็จะปลูกทุเรียนไว้นะคะ ซึ่งเป็นตระกูลนะคะ พันธุ์โบราณ วันนี้พันธุ์โบราณที่เก่งได้ปลูกไว้เนี่ย เก่งรวบรวมไว้เนี่ย วันนี้โอเค เนี่ยต้นพวกเนี้ย เก่งก็ดูแลกันไปนะคะ อันนี้คือน้องทุเรียนช่วงเย็นใบเขาก็จะตกตกนิดหนึ่ง ตกนะคะ ใบจะตก แล้วก็ต้นนี้ก็จะผ่านพายุฤดูร้อน หรือว่าลูกเห็บนะคะ เวลาลดน้ำนะคะ เก่งก็จะเน้น นี่เพื่อนๆเห็นไหม กิ่งเขายาวออกมาแค่ไหนก็ช่างนะคะ กิ่งเขายาวออกมา เราก็ลดบริเวณบริเวณรอบนอกเนี่ยค่ะ ตามรอบโคนกิ่ง กิ่งยาวแค่ไหน เราก็ไปรอบโคนเท่านั้นนะคะ เพื่อที่จะให้ รากของน้องทุเรียนนะคะ เขาออกมาทำงานกินน้ำนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย เวลาลดเนี่ย เก่งจะไม่เน้นลดบริเวณรอบ แต่ลดบริเวณ รอบๆนี้ รอบนอกนะคะ กิ่งยาวแค่ไหน เราก็ลดไปเท่านั้น เพราะฉะนั้นวันนี้ เก่งทำสวนผสม ผลไม้ยืนต้น เกษตรอินทรีย์วิถียั่งยืน แล้วก็ยังมีชมพู่อีกนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ วันนี้ค่ะ ผลไม้ที่บ้านสวนเก่งเนี่ย เก่งก็จะดูแลเองนะคะ เพื่อนๆ ระบบนะ น้ำนะคะ เก่งก็จะให้สายยางสลับกับสปริงเกอร์ ส่วนต้นไหนที่แข็งแรงแล้ว เราก็ให้สปริงเกอร์กันนะคะ ส่วนต้นไหนที่เราอยากต้องการมาดูเขาใกล้ชิด เก่งก็จะให้สายยาง โอเค วันนี้เอาละ เก่งก็จะลงคลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆ ยังไงอย่าลืมนะ กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ ให้เก่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กันในการทำคลิปในครั้งต่อๆไป วันนี้ก็ต้องขอลาไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ